สวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้พี่โต้งก็มารับอาคารพาณิชย์หลังนี้นะครับ ก็อยู่ที่นครศรีธรรมราชนะครับผม อาคารพาณิชย์หลังนี้ก็บ้านเลขที่ 2168/31 นะครับ 17 ตารางวาครับ ราคาขายก็ 2,650,000 บาทนะครับ พี่โต้งก็ทำการสำรวจแล้วก็ CMA แล้วนะครับ ว่า ราคานี้ก็สามารถที่จะรับมาขายได้นะครับ เจ้าของก็อยากแถมแอร์ด้วยนะครับแล้วก็เพิ่มโรงจอดรถตรงนี้นะครับ ตรงนี้จะใกล้ย่านของ โรงเรียนนะครับแล้วก็ใกล้สนามกีฬาของนครนะฮะห่างไม่เกิน1 กิโลนะครับ ครับ อาคารพาณิชย์ที่ผมขายนี่นะครับก็ อยู่ถนนมะขามชุมนะครับจะใกล้กับโรงเรียนเทคนิคนะครับใกล้กับโรงเรียนศรีธรรมราชศึกษานะครับแล้วก็ สนามกีฬาจะอยู่ตรงด้านหน้านะครับทำเลนี้ก็สามารถทำออฟฟิศตรงนี้ได้นะครับ ทำออฟฟิศตรงนี้ได้นะครับเพราะทางเจ้าของคือเขาก็ กั้นกระจกอะไรไว้ให้แล้วนะครับ ด้านหน้าก็สามารถที่จะจอดรถได้นะครับ อาคารพาณิชย์นี้ก็2 นอน 2 น้ำครับ17 ตารางวาเดี๋ยวผมย้ำอีกทีนะครับราคา 2,650,000 บาทนะครับขายตามสภาพแต่จะแถมแอร์อยู่2ตัวแอร์ตัวนี้ อยู่ด้านล่างนะครับเอาไว้ทำสำนักงานนะครับส่วนแอร์อีกตัวหนึ่งก็จะอยู่ที่ master bedroom นะครับ2 นอน 2 น้ำด้านล่างจะมี1ห้องน้ำด้านบนจะมี1ห้องน้ำกับ2ห้องนอนนะครับตรงด้านหลังจะมีแทงน้ำไว้แล้วนะครับ ตรงประตูหลังนี่ก็สามารถมาจอดรถตรงด้านหลังได้นะครับแล้วก็ตรงนี้ก็จะมีแทงน้ำแล้วก็จะมีซิงค์นะครับ แล้วก็เติมหลังคาเมทัลชีตตรงนี้นะครับ แล้วก็เดินขึ้นชั้น2นะครับก็จะมี ห้องนอนหน้ากับห้องนอนหลังนะครับ จริงๆห้องนอนหน้าจะเป็น master bedroom นะแต่ว่าคือเขาก็เก็บของเดี๋ยวค่อยย้ายนะครับเดี๋ยวค่อยย้ายตอนที่ขายได้นะครับ แอร์ตรงนี้เสียนะครับก็เลยจะแถมแอร์แค่2ตัวนะครับก็คือมีตัวนี้นะครับ แล้วก็มีตัวด้านล่างนะครับ โอเคเดี๋ยวผมปิดแอร์ก่อนนะครับอันนี้เปิดให้ดูเลยนะครับว่าแอร์ใช้ได้นะครับ เดี๋ยวผมพาไปดูด้านหน้านะครับที่จะติดถนน ข้างๆโรงเรียนนะครับและอยู่ไม่ไกลจากสนามกีฬานะครับ ซึ่งผมก็ติดป้ายไวนิลตรงด้านหน้าของอาคารพาณิชย์นี้แล้วนะครับ หลังนี้17 ตารางวาครับ2 นอน 2 น้ำแถมแอร์อยู่2ตัวมีแทงน้ำตรงด้านหลังนะครับ ราคา 2,650,000 บาทครับ อยู่ตรงนครครับ อยู่ตรงในเมืองเลยครับผม ตอนนี้ผมมา ถ่ายด้านหน้าที่ติดถนนให้นะฮะ ก็เป็นถนนมะขามชุมนะฮะ ตรงนี้ก็จะไปสวนสาธารณะนะฮะ ตรงนี้ก็จะออกไปโรงเรียนนะฮะ แล้วก็จะใกล้กับ สนามกีฬา จังหวัด นครนะฮะ อาคารพาณิชย์ที่ขายเนี่ยก็ไม่ได้อยู่ห่างจากร้านขายยามากนะครับ แล้วก็มีรถสัญจรอยู่ ตลอดนะครับ